ครับ ถึงจุดหมายปลายทาง พร้อมเอารถลงแล้วครับผม รถแมคโครคันหนึ่งก็ขยับแล้วครับผม เอาขยับ รถแมคโครหัวแยกเอาขยับเข้าไปทางในแล้วครับ เราจะเอาคันนี้ลงครับผม เอาคันนี้ลงมาต่อก้นกันแล้วครับผม หม่องจอดก็ได้ ลงมาไว้ตั้งก้นกันแล้วครับ รับชมครับผม รับชมกันไปเรื่อยๆครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแหน่เด้อครับ ได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมไปเรื่อยๆครับผม มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับผม รับชมกันไปเรื่อยๆครับ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ดับเครื่องปิดประตูแล้วครับผม ก็สิได้มาเก็บเอาบันไดขึ้นแล้วครับผม ลงปิดประตูปิดหยังให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บบันไดกันแล้วครับผม จอดให้เรียบร้อยแล้ว ย่างมาเก็บบันไดครับผม เก็บบันไดขึ้น เพื่อสิเดินทางกลับแล้วครับผม ครับ บันไดก็ขึ้นทั้งสองฝั่งแล้วครับผม ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนครับผม ที่รับชม ให้กำลังแรงใจครับผม จะได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเรื่อยๆ แล้วครับผม เอา ขอสวัสดีส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ